และในตอนนี้นะครับผมก็ครบรอบ 2 เดือนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปิดตัวลงไปของเกม Roblox Map Kaiju Universe นั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นข่าวสารที่ค่อนข้างที่จะสำคัญอย่างมากนะครับที่ Wallet เนี่ยได้ทำการโพสต์มาให้เราเห็นกันล่าสุดนะครับผมอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าล่าสุดก็คือวันที่ผมถ่ายคลิปตอนนี้นะครับประมาณช่วงวันที่ 10 กว่าเมษายนนี้นะครับผมนะก็ผมลงคลิปไปแล้วอาจจะมีข่าวสารอะไรอัปเดตมาก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดกันแล้วกันนะครับทุกคนนะซึ่งนะครับอย่างที่ทุกคนได้รู้กันดีใช่ไหมว่าเกมก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วนะผมก็ได้บอกเหตุผลแล้วก็พูดถึงอะไรต่างๆนานาไปคลิปวิดีโอแล้วด้วยนะครับผมก็สามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับผมคลิปวิดีโอที่แล้วที่ครบรอบ 1 เดือนนะแล้วก็ตอนนี้คือ 2 เดือนแล้วนะผมก็ถ่ายติดกันนิดนึงนะไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะก็ข่าวสารที่ผมจะมาแจ้งทุกคนในวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกไว้นะครับว่าทาง Wallet เนี่ยเขาก็ได้พิมพ์มาในช่อง KU Development นะครับว่า Some big news in 2 weeks นะครับผมนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ Wallet เขาได้บอกมานั่นเองก็มันก็จะแปลได้ว่าข่าวใหญ่หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่แบบใหญ่อะ Big News น่าจะเป็นประมาณว่าข่าวใหญ่นะครับผมกำลังจะมาใน 2 อาทิตย์นี้นะครับผมคงจะเป็นปลายเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับทุกคนเพราะว่าทาง Wallet เนี่ยเขาก็โพสต์ไปประมาณสักวันที่ 7 ในที่ผ่านมานี่เองนะครับก็นับกันไป 2 อาทิตย์ก็คือเป็นวันที่ 20 กว่า ยังไงสิ้นเดือนนี้เราก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะครับว่าตัวเกมมันจะมีอะไรมาใหม่บ้างนะซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับหลายๆคนก็ถามผมมานะครับว่าพี่มีอัปเดตอะไรบ้างใช่ไหมผมก็ต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่ามันก็มีแบบพูดคุยเกี่ยวกับตัวเกมบ้างแหละว่าจะแบบมันจะมีการพัฒนาอะไรขึ้นมามีระบบใหม่หรือว่ามีแบบ reward มีรางวัลให้หรือว่ามีการทำซาวด์แทร็กอะไรเงี้ยเขาก็มีพูดแบบให้ความหวังผู้เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับในช่อง KU Development นะแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เอามาพูดหมดนะครับเพราะว่ามันเยอะซะเหลือเกินนะผมก็จะคัดมาบางอย่างนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมอย่างเช่นอาจจะมีเป็นพวกให้รางวัลเมื่อครบเลเวล100 หรืออะไรอย่างนี้นะครับที่ผมไปอ่านมานะแล้วก็จะเป็นทางด้านของ soundtrack ในเกมที่ผมได้บอกไปนะครับแล้วก็พวกระบบ anti teaming อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะพัฒนาระบบบินของเกมนี้ต่างหากด้วยนะครับที่เห็นมีทางผู้พัฒนาเขาบอกมานะยังไงก็รอติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับข่าวสาร Kaiju universe ล่าสุดก็คงจะเป็นประมาณนี้ตอนนี้ก็ครบรอบ 2 เดือนเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวยังไงเราไว้ไปเจอกันใหม่ท้ายเดือนเมษายนนี้ก็แล้วกันนะครับหวังว่าจะมีข่าวดีแล้วก็ข่าวใหญ่มาให้เราได้ปลาบปลื้มใจแล้วก็หวังว่าเกมมันจะกลับมาเร็วนี้นะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ